กับช่อง Yes Travel
Yes Travel วันนี้ของเราอยู่ที่ไหนเอ่ยที่สุวรรณภูมิวันนี้เราทำอะไรกันวันนี้ทำอะไรกันยังไม่บอกว่าไปไหนดีกว่า เพราะว่ามันเป็นทัวร์ที่ปุ๊บปั๊บมาก ทัวร์ปุ๊บ
ให้เราติดตาม
ปุ๊บปั๊บยังไงดูจากขอบตาพวกเราได้
ยังไม่ได้นอน
เพราะว่า ทำไมไหมเพราะว่าพวกเราเนี่ยเมื่อวานนี้โครงการวันนี้บินเลยแต่เช้านะยังไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวเช็คอินเสร็จเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
เย่
โอเค ตอนนี้เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะและคราวนี้เนี่ย มันเป็นทัวร์ปุ๊บปั๊บอะปุ๊บปั๊บจริงๆคือปุ๊บแล้วก็ปั๊บเลยคือปุ๊บเมื่อตอนตี
ใช่ ใช่
2และปั๊บกันเมื่อตอนเนี่ย7 โมงเช้าต้องออกเดินทางมาที่สนามบิน
ใช่ใช่
นะเพราะเหตุเกิดจากอะไรเหตุเกิดจากเมื่อคืนนี้มาดามอยากกินเฝอ
<laughs>
เราก็เลยจะไปเที่ยวที่ดานังกันนะวันนี้นะที่เวียดนามนะเราจะพาเพื่อนๆนะ
ใช่ค่ะ
Yeahthavel ของเราเนี่ย
ใช
ไปเที่ยว่ดานังดานังที่ถือว่าเป็นเมืองที่เป็นฝรั่งเศส ในตะวันออกนะแล้วมาดูว่าฝรั่งเศสตะวันออกที่ดานังจะเป็นไงบ้างนะแล้วการเดินทางอย่างนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ ก็ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลย
ใช
มีพาสปอร์ตเล่มเดียวสามารถเดินทางได้เลย
่ เดินทางได้เลยได้ก็เดินทางเลยทันที
ถ้าใครเบื่อเบื่ออยู่แล้วก็ค่าตั๋วแบบถูกมากๆ ถ้าใครแบบว่าสนใจนะ
นะ
อย่าลืมไปเที่ยว
ลองเช็คตั๋วดูนะที่ booking.com ก็ได้นะน่าจะประมาณ เกือบหมื่นนะประมาณ7,000 ก็มี 8,000 ก็มี
8,000อะไรอย่างเงี้ย ใช
นะลอง่ดูนะแต่ยังไงเสียนะเราจะไปดูว่าดานังเนี่ยนะจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ตามเราไปดูกันนะยังไงทัวร์ปุ๊บปั๊บเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยว่าดูตาเราสองคนในแพนด้าเห็นไหม
ใช่
เดี๋ยวแพนด้าสองตัวจะพาไปเที่ยวดานังเย้
<laughs>
แลกไป10,000อ่ะ แต่เขาให้มาตั้ง5 ล้านน่ะ เวียดนามดีนี่เองอ่ะ ครับขอบคุณครับ ครับ ไม่ครับ เอ๊ะเขารู้ได้ไงว่าเรามี5.4 ล้านในบัตร <laughs> โอเคทั้งหมดตอนนี้เราได้เงินมาทั้งหมดเป็น5 ล้าน 5.4 ล้าน ถือได้เป็นเงินไทยนี่คือดีมาก นะอันนี้เป็นเงินเวียดนามแต่ก็5.4 ล้านอ่ะไปเที่ยวกันว่า5.4 ล้านจะได้อะไรบ้าง โอเคแล้วตอนนี้นะ ห้างร้านใน Duty Free นะหรือ King Power ของเราตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะตอนที่เราไปดูไบกันเมื่อ3-4
ใช่
เดือน5 เดือนที่แล้วคือ คือสนามบินอย่างกับป่าช้า
เยี่ยมมากเลยนะ
แต่คือตอนนี้ดูเห็นไหมเห็นไหมเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
คนอยู่ เคยเปิดตัวใช่
เปิดหมดแล้วนะยังไงเพื่อนๆนะที่กำลังอยากจะเที่ยวอ่ะเที่ยวเหอะไม่ต้องรอแล้วแหละเพราะตอนนี้คือเหมือนกับว่ามันยังมีโปรโมชั่นที่แบบว่าตั๋วถูกโรงแรมถูกอะไรต่างๆถูกรีบมา
อืม ใช่ ใช่ ทุกอย่างแข่งกันโปรโมชั่น
ใช่รีบมานะโอเคไงเราก็เก็บภาพสนามบินอันนี้ให้ดูเน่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 เห็นไหม ดูมาดามข้างหลังเนี่ย โรเล็กสักเรือนไหม เมื่อกี้เรามีเงินอยู่5.4 ล้านนะที่เพิ่งไปแลกมานะแลกโรเล็กสักเรือนไหม ข้าวเหนียวมะม่วง180 บาท ดีครับ นะ เป็นดีฟรี นี่เป็นมุมของฝากทุกอย่างตอนนี้ก็เปิดหมดละ นะทองม้วน ก็เป็นของฝากที่เราซื้อกลับไปฝากนะ นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรดูดิรถลากไอ้ยะ ตอนนี้นะเราก็เดินอยู่ใน ร้านขายขนมนะของฝากเขาก็มีของฝากพวก กล้วยฉาบอบแห้งแล้วก็พวกผลไม้อบแห้งนะผลไม้มะเขือร้องอบแห้งรวมทั้งมีพวก เครื่องต้มยำนะกับเนี่ยมะม่วงอบแห้งนะแล้วก็ที่สำคัญก็มีพวกข้าวเหนียวมะม่วงที่สามารถซื้อไปกินได้เลย ก็มีเหมือนกันนะแล้วก็มีพวกปลา เนี่ยอย่างเนี้ยทะเลปลาอบแห้ง เห็นไหมอันนี้ก็เป็นมุมของฝากของพวก souvenir นะเห็นไหมเป็นตุ๊กตานักมวย นะก็ เป็นของฝากจากเมืองไทยแล้วก็ที่สำคัญจะมีช้างเห็นไหม น่ารักดี นะยังไงตอนนี้เนี่ยช็อป ในสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตในKing Power เนี่ยเปิดหมดละ เปิดหมดละนะ โอ้โหน้ำเย็นด้วย Yeahthavel ของเราก็ประหยัดไป200นะเมื่อกี้อีเวียง ขวดแค่นี้150แล้วก็ มาม่าป๋องหนึ่งนะ81 บาท ก็เลยเจอน้ำพอดีก็เหมือนกันนี่
อันนี้ก็
เราก็มายืนหน้า
อยู่ตรงไหนแล้ว เย่เรียบร้อยแล้วที่เต็มไปด้วยเครื่องบิน
เกตเรียบร้อยแล้ว กำลังรอ ใช่กำลังรอเครื่องบินอยู่นะแล้วก็ตอนนี้ต้องขอแอบใส่แว่นนิดนึงเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
ตาดำมาก
แสบตา แสบตา
ตาดำมาก
ตัวเองก็ปาร์ตี้หนักเมื่อคืน
ใช่ ปาร์ตี้เก็บของแพ็คของค่ะ ค่ะ เสร็จปุ๊บก็ต้องรีบมาเลยค่ะ เพราะว่าไม่ตั๋วเราได้ตั๋วเที่ยวแรกจำไว้นะ trick เลยนะ ของการที่ว่าไม่ว่าจะไปภูเก็ต หรือไม่ว่าจะไปสมุย หรือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามจำไว้นะ flight แรกของวันเป็น flight ที่ถูกที่สุดจำไว้ ฉลาดไหม
Yeahthavel
Yes ไปเลยกันเลย ขอบคุณครับ และตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ดีหน่อยที่ไม่ delay นะแต่ว่าเป็นสายการบินที่ประหยัด save cost ดีนะแต่ก็ยังแพงอยู่ดีแหละ 7-8 พันต่อคนไปกลับนะ
เครื่องบินขโมยของได้
โอเค และตอนนี้นะเราก็มาถึงที่ดานังแล้วนะ
เวียดนามเรียบร้อย
ก็เวียดนามเรียบร้อยนะแต่ก็ immigration ก็
อืม
ลำบากนิดนึงนะแต่ก็โอเคผ่านมาได้เรียบร้อยเดี๋ยวโดยดีเขาก็ต้องละเอียดนะการเข้าประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวไง่เราไปดูกันต่อว่าเราจะไปไหนดานังวันนี้นะดานังไม่เล็กอย่างที่ใครเข้าใจถึงแม้จะไม่ใช่เมืองหลวงแต่ดูซีวิไลเหมือนกัน
<laughs> อืม ใช ใช่ อืม อ่าฮะ
นะมีลอนดอนอายด้วยมีชิงช้าอันใหญ่เมื่อกี้นี่มีสะพานแขวนมีทุกอย่าง
ใช่ อ่าฮะ อืม
นะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะมีเห็นอะไรบ้างนะโอเคเดี๋ยวไปกันดู <laughs> โอเคเดี๋ยวนิดนึงนะเดี๋ยวขอ
เอ๊ะ
ประทับใจนิดนึงนะคือที่เวียดนามเนี่ยนะ เขาจะมีเป็นอะไรที่แบบว่าเขาจะให้ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเนี่ยคือเราพอลงจากเครื่องบินปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีบูธเนี่ยให้เรายืนต่อแถวมารับซิมการ์ดฟรี
อืม แล้วแกะซิมแกะอะไรใส่ให้เรียบร้อยไม่ต้องยุ่งยากใช่ใช้งานพร้อมใช้งานได้เลย
แล้วคือทำให้เบ็ดเสร็จเลยก็คือว่าคุณสามารถใช้ซิมเนี้ยได้1 เดือน
ใช่
โดยที่คุณใช้ฟรีนะโทรได้ 1,000 นาทีนะแล้วก็ใช้เน็ตได้
ต่อวัน2 กิก
2ถึง 4 กิกต่อวันฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เยอะก็ถือว่าโอเค
หรือแม้นอกจากจะจ่ายเงินเขาก็ไม่รับ
อืม
อันนี้คือเป็นนโยบายของรัฐบาลของเขา
ใช่แอบโปรโมทนิดนึง
นะ อันนี้คือที่ที่ประทับใจนะอันนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งประทับใจครั้งแรกคือตอนเมื่อ6 ปีแล้วตอนที่ไปอยู่โฮจิมินห์คือทางใต้ของเวียดนามเนี่ยที่เป็นเมืองหลวงเนี่ย
อืม
ก็แบบนี้คือเดินตามถนนหนทางเนี่ยอินเทอร์เน็ตใช้ฟรีหมดแล้วยังแอบคิดเลยว่าทำไมบ้านเราไม่เป็นอย่างนี้บ้างเป็นอย่างนี้คงดีนะพูดถึงนะเนี่ยดูเห็นไหมคนก็มา
<laughs> มันคนละ
พอคนก็มาออกมาก็เนี่ยก็มาต่อแถวรับซิมฟรีกันหมด
สถานที่กัน ใช
นะตอนแรก่เราแอบคิดในใจว่าเฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อซิมเหมือนตอนที่เราอยู่ดูไบ
อ่าใช่ใช่
นะเหมือนที่เราอยู่ดูไบหรือว่าที่ตอนไปหลาย ๆ ประเทศอ่ะแต่สรุปคือออกมาถึงปุ๊บ
อ่าฮะ
มาเอาซิมฟรีเดี๋ยวกวักมือเรียกมานี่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 เสียบให้ใส่ให้เอาพาสปอร์ตมาลงทะเบียน
ใช
แล้วจะจ่ายเงินถามว่าเท่าไหร่บอกไม่ต้อง
่ เออฟรีฟรีทุกอย่างฟรีหมด
นะ โอเค อันนี้คือหนึ่งความประทับใจแรกที่เวียดนาม่นะ
ใช แล้วรอติดตามเนาะว่าจะมีอะไร
โอเค
My fault. Yeah? I see your picture on the sand. Eh? That's the fresh air. So the flight was a little bumpy, eh?
Too much wind. I feel like I dead already.
Ah.
Yeah. ไอ้แล้วมันบอกว่าฝั่งนี้เมืองเก่าฝั่งนี้เมืองใหม่ ไทยเยอะมากไอ้คนไทยเยอะมาก
No fun, it's
Crazy อะ ทุเรียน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 
You hungry?
นิดหน่อยนิดหน่อย
No, we go to the house.
ทุเรียนนี่คือทุเรียน
Mangiare.
So you have โอเคนี่คือ much better. มาดาม ไปไหนไปที่บ้านเหรอ ต้องมา Allora.